สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมสวัสดีกับเช้าวันอังคารนะครับผมงวดประจำวันที่ 9 เดือน 11 2564 นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับสูตร 2 เม็ดมัดรวมนะครับมัดรวมเช้าบ่ายนะครับผม ครับผมเมื่อวานนี้บ่หลองกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆก็หลังจากเข้ามาก็หลุดนะครับเมื่อวานนี้เนาะหลุดเบิดเลยนะครับเมื่อวานนี้บ่ลองให้เด่น 3 เด่น 4 ไปนะครับเมื่อวานนี้ กราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้นะครับมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรับชมแล้วนะครับถ้าใจตรงกันก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้ารับชมแล้วบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ลองก็ บ่ว่ากันนะครับเนาะแค่เพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้บ่หลองบ่หลองก็ดีใจแล้วนะครับผมผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเลขเด่นนะครับ เลขเด่นวันนี้ที่ชอบนะครับผม เด่นวันนี้ยังชอบ 5 นะครับแล้วก็ 7 นะครับผม วิ่งรูดที่ 7 นะครับ วิ่งรูดที่ 7 จับคู่ก็จะมีนะครับ 50 51 52 54 แล้วก็ 57 นะครับ ส่วน 7 ก็จะมี 70 71 73 76 79 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับส่วน 3 ตัวที่ชอบนะครับก็จะมี 351 354 แล้วก็ 376 นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมนะครับเนาะชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับที่ชอบตัวเด่นที่ชอบส่วนตัวเนาะก็จะมี 4 คู่นะครับที่ชอบส่วนตัวก็จะมี 57 นะครับ 57 51 76 แล้วก็ 70 นะครับ ส่วน 3 ตัวที่ชอบนะครับ 351 นะครับผมก็ลองพิจารณารับชมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับบ่าวหลองเฮ็ดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับเพื่อนๆพี่ๆบ่าวหลองก็เฮ็ดงานควบคู่ไปพร้อมนะครับเนาะแล้วก็คิดคำนวณไปพร้อมนะครับเนาะอาจจะมีเวลาลงช้าลงเร็วแน่ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ